ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว เหนียวเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินข้าวเด้อ ข้าวเหนียวนุ่มนุ่ม นุ่มมาก อืม อ่อมเนื้อค่ะ เนื้อที่เราเคี่ยวเอาไว้วันก่อนนี้ เปื่อยนุ่มมาก แล้วก็เอามาเข้ากับเครื่องแกงได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา ขวดเดียวเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ อร่อย นัว นัวค่ะ นัวน้ำปลาร้า หอมผักอีตูค่ะ แล้วก็เนื้อ นุ่มกำลังดีค่ะ ไม่ได้เหนียว อืม มีลูกโดดด้วยนะคะ อืม อืม พอแล้วค่ะ จ้า สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวกะถินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องใหม่สองคนนี้ด้วยนะ กาแฟ บี เซเว่น นะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้าปรุงรสตาใช่เลย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ